แหมเป็นการสู้บอสที่มันมากๆครับเมื่อกี้ <laughs> ยิงแบบหน้าหงายบอสนี่ไม่ได้พักกันเลย โอเคเตาวางไว้
Time for an unexpected
ได้เวลาสำหรับการจู่โจมของความเย็นแล้ว
snap.
อ๋อหัวใจบอส โอ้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  เฮ้ยมันสวยอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
Oh, what's that?
เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ แชมเปี้ยน เสียงระฆังเรียกรวมตัวดังขึ้นแล้วถึงต้องรีบไปที่ Tribute Arena แล้วเราจะได้เตรียมรับมือการการมาของโวคาน่า ฉันจะไปเจอเธอระหว่างทาง ระวังตัวกับพวก Oracle ด้วยนะ ฉันเกิดถึงแล้ว โอเค ต้องไปที่ลานประลองสินะ แล้วลานประลองมันอยู่ไหนครับ เสียงม้า เอ้ย ก็วีตรงนี้เหรอ การฝึกหนักมาก ฉันทุ่มสุดตัวนะ แต่ครูฝึกบอกว่าฉันน่ะมีสัญชาตญาณนักฆ่าน้อยมาก <laughs> แบบนั้นฉันคงจะไม่มีวันได้ ห่วงใส่จมูก จี ที เอฟ โอ แน่ นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันน่ะอยากได้มาตั้งแต่ สองสาม วันก่อนแล้ว ตอนที่ฉันเพิ่งรู้ว่ามันกำลังฮิตน่ะ อืม จี ที เอฟ โอ คือน่าจะหมายถึงแบบว่ากอบบินอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเคยบอกไว้ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวนะครั้งที่แล้วผมไอ้ตรงเนี้ยปริศนาเดินมาตรงนี้มันน่าจะมีให้เก็บของแน่เลย ขอเดินไปเก็บก่อน เช็คให้ชัวร์ดีกว่าครับ เดี๋ยวเองนะ ส่องตรงนี้เห็นปะวะ มองไม่เห็นแต่มันเป็นกล่อง กูไปเก็บกล่องแล้วถ้ากูได้สีเขียวนะ โอเค หลังจากตรงนี้ที่เราเดินมา เราเลี้ยวฝั่งนี้ นี่ไงมีหีบ โอ้โห กูเสียเวลามาทำไมเนี่ย แล้วระหว่างทางเดินมาผมไม่ได้เดินมาเฉยๆด้วยนะ ผมสู้มาด้วยเนี่ย เลเวลสิบหกแล้วเนี่ยเห็นไหม ปาโถ อุตส่าห์เดินมา อ่ะไหนดูซิ shotgun ของทอล์กเป็นไงบ้าง อันนี้เหมือนเคยใช้แล้วปะโอ้ โคตรจะไม่คุ้มค่าแก่การมาเลยเนี่ย มาทำไมวะ พระเจ้า โอ้ มันเสียเวลาไหมครับ เอ่อ ข้างบนนี้ยังขึ้นไม่สุดอ่ะ ไปเปิด map ให้หมดก่อนสิ แล้วก็น่าจะต้องขึ้นตรงนี้ป่ะ เนี่ย ตรงนี้ใกล้หมดผมว่าก็พอแหละสำหรับ part นี้ นี่ก็เล่นมานานพอสมควรแล้วนะ <laughs> part นี้อาจจะยาวหน่อยนะ ขอ ขอเวลานิดนึง ขอเวลานิดนึง
Can't wait to throw some spells!
เอา เดี๋ยวนะ ผมเดินขึ้นมาทางนี้ไม่คิดว่าจะเจอได้เหมือนกันเหรอ ดวงเริ่มขึ้นอีกแล้ว ดวงขึ้นบ้าอะไรมันได้สีเขียวอะฮะ ทีด้า เดี๋ยวกันนะ ขึ้นตรงไหนวะ อันนี้มันไม่บรรจบกันเลยเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งอะ คือถ้าผมเดินมาใหม่อีกรอบที่ศัตรูมันก็มาใหม่อีกรอบนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนเลย ขึ้น อ่ะ ทางนี้ก็ขึ้นได้ มันก็มาทางเดิมแล้ว โอ้ย ยิงเต็มหลังเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วหีบตรงนี้ผมไม่ได้มาเก็บได้ยังไงฮะ เฮ้ย ใครเดินตามมา อย่า เออ สีเขียวอีกแล้ว ทำไมเปิดหีบไปได้แต่เขียว ไม่คิดจะมีสีอื่นให้บ้างหรือไงอ่ะ ใครมันยิงนักหนาวเนี่ยฮะ คนจะเก็บของ ไอ้บ้าเอ้ย ข้างบนนี้ ยิงไม่พักเลยนะฮะ ยิงไม่พักเลย นู่นด้วย นู่นด้วย อยู่ไหน วิว ไป นู่นอีก นี่นี่ อืม เออ นั่นแหละ นี่นี่เดี๋ยวมีคนเดินมา นู่นอีก โอ้โห เดี๋ยว ตัดภาพไปก่อน ไม่งั้นนั่งเดี๋ยวสู้นานเกิน หรือมันไว้ทำงี้ หาเรื่องโดดข้ามมา นี่ไงจะได้เข้าไปทางฝั่งนู้นได้ อ้อมฝั่งนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร นี่ไงผมขึ้นมาข้างบนได้แล้วครับ อ๋อ ที่ผมมาครั้งแรกมันให้อ้อมฝั่งนี้นี่เองแล้วผมไม่รู้ ก็ว่าอยู่ ขึ้นมาไม่เจออะไรเลย อ่า หลังจากตรงนี้เรามาสำรวจแมปฝั่งนี้ได้ครับ ถือช็อตกันก่อนเพื่อความอุ่นใจ อ่ะ เฮ้ย อะไรที่พื้นอ่ะ เห็นนะ เห็นนะ ไปก่อนเลย อืม เปิดก่อนได้เปรียบ ไปไหนแล้ววะ หลังเข้า อืม อืม มองหาปกติไม่เจอก็ต้องมองหาในแผนที่ครับ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย มาโผล่ตรงไหนวะ ข้างนอกเหรอ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันออกมาข้างนอกแล้วนี่ แสดงว่าผมต้องไปข้างบนก่อนแล้วค่อยกลับมาตรงนี้ปะวะ กลัวว่าโดดลงไปแล้วจะขึ้นมาไม่ได้ <laughs> เซฟแล้วกันนะกู ดูข้างบนก่อน เฮ้ย ฝั่งนี้แอบอยู่ อ่า มีให้เก็บฝั่งนี้ด้วย เย่ โชคดีซะจริง เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันหีบใหญ่กว่าเดิม อ๋อ มีบันไดปีนกลับขึ้นไปด้วย ขอบคุณมากครับ แล้วมีของไล่เวทอยู่อันเดียวเนี่ยนะ มันคืออะไรวะ ลองดูสิ Explore อ๋อ แค่ชี้แล้วดีดนิ้วเลย อย่างนั้นเลย ตีรอมันคูลดาวน์แป๊บนึงนะ อยากลองใช้อ่ะ เหมือนจะเคยใช้ไปแล้ว แค่เล็งแล้วดีดนิ้ว เออ แล้วมันจะโดนไหมเนี่ย <laughs> มันก็ยิงหวังผลยิงเผื่อไม่ได้ดิอย่างนี้ อืม แค่ดีดนิ้ว คือแค่เล็งแล้วดีดนิ้วเลย ไหนวะ นี่ แล้วไม่โดนเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่โดนนี่คือว่าวเลย ไปไกลๆนะครับ ไม่เล่นละ เอาเอาใส่ผิดอัน บ๊ายบาย
What's that yonder?
อันนี้อะไรเอ่ย
Is a poetry page.
แผ่นบทกวีไงที่รัก เอา
Tom the Troll was a
ทอมเดอะโทรเป็นคนซาม เขาไม่เคยขยับหมวก เวลามีใครเดินผ่านและครั้งหนึ่งเคยมีคนเห็นเขา กินแมวของ หมู่บ้านอะ
Did you like that poem? You can hear the rest of it at the tavern in Brighthoof.
ชอบบทกวีนั่นเหรอ เธอสามารถฟังส่วนที่เหลือได้ที่โรงเหล้าในไบรท์ฮูปนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่เลิกตามอีกเฮ้ย อืม
Hellblast!
Hell Blast ยิงไป เหลือกระสุนไหมตัวนู้นด้วย เออ นั่นแหละ
I could get used to this.
เฮ้ยแล้วมัน drop ของอะไรแย่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> มันมีของที่ผมยังไม่ได้กดใช้ตั้งหลายอันอะเอาจริง อันนี้ไปขายเนี่ยดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าปลดล็อกห้า skin แล้วครับ เอาจริง อ่ะ ไป quest ข้างบนนี้จะได้จบ part สักที เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วของสีม่วงมาหล่นตรงนี้ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลย ใช้เลยครับ รออะไร ไหนในเส้นทางใหม่ โอ้โห เจอ wyvern อีกแล้วอะเจอเก่งมากเลยนะ เอาไปก่อนเลย อืม เปิดก่อนได้เปรียบครับ ไฟ wyvern นะ คือหนึ่ง mag อะนะ ผมเพิ่งเห็นว่ามันเลเวลสิบเจ็ดแล้ว ผมเลเวลสิบหกอยู่เลย เออตัวนี้สิบหกเว้ย เออ แล้วจะเหลือไว้ทำไมนิดนึงวะ อืม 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 เออ ตายไปซะ เฮ้อ สังหารด้วยปืนลูกซองแล้ว โอเค ตรงนี้มีที่ save ให้ อ๋อไอออร่าสีแดงข้างๆมันคือเขาเรียกอะไรวะเหมือนอยู่ในโหมด berserk อะครับ แล้วผมไม่รู้ ผมนึกว่าตัวเองติดพิษหรืออะไร แต่ว่าเกราะทำไมมันแค่สองร้อยแปดสิบอะนี่ผมใส่เกราะสี่ร้อยอะไอ้บ้า อืมขอยิงสักทีหนึ่ง <laughs> กระเด็นอะบอกเลย เอ้ย อะไร เดี๋ยว อืม เออ ไอ้นี่ก็ยิงเก่งแล้วกัน reload ก่อน ชิบหายตรงนี้เป็นผา เป็นหน้าผา เป็นเหว อย่าพึ่ง ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมัน ชนเราทีแม่งกระเด็นตกทำไง อืม อย่าหมุน ไม่ต้องเลย เฮ้ย อืม
Hope you're carrying coin. I don't kill for
ไอตัว นี้ใช้อันนี้ได้ เออ โอ้ เดี๋ยว อืม ใครทำอะไรวะ เมื่อกี้ใครยิงมา เฮ้ย มีคนปาระเบิดใส่ผมเหรอ เฮ้ย ปาโล่ทิ้งเลยเหรอเพื่อน อืม เอาไปก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะตายครับ จะตาย เออ มันตายก่อน โอเค มีคนอยู่ข้างบน อืม อืม ยิงไป reload reload reload
Looks like magic's back on the menu.
Magic on the menu อืม ตายไปซะนั่นแหละ โอเค ของเขียว drop เต็มเลย นี่ อยู่นี่ตัวหนึ่ง ไหนเมื่อกี้ตัวไหนใครปา เอออืม โอ๊ย ไม่ต้อง เฮ้ย ยิงไป ยิงมายิงกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใกล้ เออ ตัวนี้ก่อน อืม อืม ยิงอัดหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อะไรเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม เอ้ย วอตวอตวอตเต็มหน้าเลย อืม เออ ยิงหงาย ยิงหงาย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป มันไม่มีระเบิดให้ปาเหรอวะ เออ เรียบร้อยกูตาย เดี๋ยวนะนะ กูต้องยิงตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ได้ไหม เอ้า แล้วกูรอดได้ไง กูยังไม่ได้ฆ่าใครตายเลยไอ้บ้า เอานี่ไปก่อน อืมอืม เออ กระสุนจะหมดแล้ว อืม ขยันยิงด้วยนะตอนนี้ เออ ยิงระเบิดเก่ง เออ ทำไมไม่ใช้ปืนพกแต่แล้ว ปืนพกไม่ดูแรงกว่าเยอะเลย ดูดิ หวังผลได้ตั้งเยอะ เออ ให้ตายสิ ตรงนี้เดินมาได้ มีหีบ มีอะไรไหมครับ อุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ข้างบนน่าจะปีนได้ปะ ตรงนี้ เหมือนจะ เออแล้วก็วีมาอยู่นี้ หัวหน้า จี ที เอฟ โอ ไม่คิดว่าฉันน่ะมีคุณสมบัติมากพอแล้วงั้นเหรอ งั้นฉันจะแสดงให้พวกเขาเห็น ฉันน่ะออกไปสอดแนมแล้วก็ทำภารกิจลาดตระเวนเองมาแล้ว และฉันน่ะก็มีแผนการ ฉันคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะ แต่ฉันทำมันคนเดียวไม่ได้ เอ่อ ฉันหวังว่าจะมีพวกฮีโร่สักคนโผล่มาแถวนี้ ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเริ่มดำเนินแผนของฉันพอดีน่ะ อ้าว คนคนนั้นก็คือกูนี่เอง <laughs> โอ้นี่เรากำลังช่วยเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย อืม จะได้รับการโปรโมท ตรงนี้มันดูไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค มันมีแง่งออกไปข้างนอกด้วย แง่งข้างนอกนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยวกันนะ เอา เมื่อกี้ผมเดินมาไม่เห็นได้ยังไงวะ ขึ้นไปก่อนสิ อ่ะ สิบหกทับสิบเก้าแล้วขาดอีกสาม
Luck going up.
ทีน่า มันไม่ได้ดวงดีขึ้นเลย แม่งเท่าเดิม เดี๋ยวนะ อ๋อ ข้างล่างนั้นผมใช้ไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้โดดได้ปะ อันนี้มันเหมือนลงได้แหละ ขอดูก่อนนะ ลงไปฝั่งนี้ไม่มีอะไรอย่าลงเลย <laughs> แค่แบบมาแอบแอบดูนิดหน่อย อันนี้เหมือนจะเข้าได้แต่ไม่รู้ว่าเข้าทำไม เอ่อ เปิด เฮ้อ Oracle เอาไปก่อนเลย ไม่รู้คือตัวอะไร โอ้โห เต็มหน้าเลยครับ เกาะแตก บอกเลยเกาะแตก ยิงก่อน เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนแบบไม่เอาละ ไอ shotgun มันมีปืนที่ผมเล็งไม่อยู่อ่ะ มันอยู่ไหนวะ อันนี้นี่ อันนี้คือ Assault Rifle นะครับ แต่ทุกคนจะเห็นว่ามันซูมซะ โอเค no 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 อันนี้เข้ามาทำไม ไม่ให้เข้ามา ใครให้เข้ามาครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อืม เอาไป เนี่ย อันนี้ที่ถืออยู่นี่คือ Assault Rifle นะครับ <laughs> แต่ว่าสภาพแม่งอย่างกับ Sniper Rifle โอ้นี่กูยิงเข้าหัวนะ มึงไม่สะทกสะท้านให้กูเลยเหรอ อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
For you, is it?
โอ้
Won't be enough.
ยิง เข้าบ้างไหมเนี่ย ฮะ เออ โอ้โห แทบไม่เข้าเลยเหรอ ชีวิต อืม ชีวิต มึงจะยิงไม่เข้าจริงๆดิ สี่สิบห้า สี่สิบหก เออ เอาไป อือหือ โอ้ ลำกล้องปืนมีร้อนด้วยนะ ถ้าสังเกตดีเทลดี ปกติภาคเก่าไม่เป็นนะครับ โอ้ กูยิงอะไรวะ แม่ง ยิง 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 ตายสักทีเถอะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ตายสักทีเถอะ เออ มึงตายยังเนี่ย ยัง ยังไม่ตายอีก ไอ้นี่ขยันมา อืม นู่นด้วย ยังไม่ตายอีกเหรอ เอาไป ตายหน่อย ตายหน่อย อืม นี่ก็ขยันมาซะจริง เฮ้ย อืม โอ้ ชีวิต เดี๋ยวนะ เปลี่ยนปืนครับ เปลี่ยนปืน เอาเป็นอันนี้มาใช้ อ่ะ น้ำแข็ง ก็ยังดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นะ
Spell slots are ready.
อันนี้ความจุ ดีเลย์ในการชาร์จ ต้านทานไฟด้วย แล้วที่เราใส่อยู่มันคืออะไรวะ <laughs> ที่เราใส่อยู่เป็นเกราะนะครับ ตอนนี้ ต้านพิษเหรอ เราไม่ค่อยได้โดนพิษเท่าไหร่อะ แต่ว่าอันสองร้อยฮะ อ่า ใส่ ใส่แม่งเลยแล้วกันนะ ไปละ โอ้ อ๋อ นี่ลงข้างล่างทางเชื่อมกัน เดี๋ยวค่อยสำรวจก็ได้มั้ง เอาเดี๋ยวนะ มันมีอะไรตรงนี้วะ เอ้า จ้า มาอยู่ตรงเนี้ย
Never killed anything.
ฉันไม่เคยฆ่าอะไรมาก่อนนะ
I
ฉันไม่ชอบเลย
I hated it.
ถึงแม้มันจะทำ เพื่อการต่อสู้ที่ชอบ
Even though it's for a righteous cause, I just
ทำ ฉัน ฉันก็ทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
I can't do that ever again.
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ
I'm sorry, but you'll have to fight Volcanar on your own, champion.
โทษทีนะ แต่เธอต้องสู้ กับโวคาน่าด้วยตัวเองแล้วล่ะ แชมเปี้ยน
The Tribute Arena is just up ahead.
Tribute Arena น่ะ อยู่ข้างหน้า นี่เอง
Follow me.
ตามฉันมา
Time to slay a dragon.
ได้เวลาปราบมังกร
Dragon.
หรือมังกร ปลอม
Time to slay a something.
ได้เวลาปราบตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ครับผม เออ ชอบจังเลยพอเป็นภาคนี้ ตัวละครเราไม่มีบทพูด แต่ก็นะ อืม ข้างบนนี้ไปได้ไหมน่ะ อันนี้เหมือนไม่มีอะไรให้เดินวนอ้อมเฉยๆ ใช่ไหม มันไม่มีอะไร เออ มันไม่มีอะไร <laughs> เดินวนอ้อมเฉยๆ โอเค อันนี้ปืนน้ำแข็งมีแค่สิบเก้านัดเองเหรอวะเนี่ย น้อยจุง เย้ ได้เวลาขายของแล้ว โอเค ตัดภาพไปเลยฮะ จะได้ไม่นานมาก โอเค ผมได้ทำการซื้อปืนใหม่ฮะ ไม่รู้ปืนนี้ใช้ยังไง <laughs> ยิงเป็นระเบิดเหรอ แต่ปืนทรงมันดูดีอยู่นะ เอาจริง เดี๋ยวขอดูที่ปืนอะไรวะ เนี่ย ทรงมันเป็นกระบอกประมาณเนี้ยครับ เอิมไม่รู้ว่าใช้ยังไง เดี๋ยวนะ ไจโรเจ็ตที่ติดจะเพิ่ม damage เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออัน อ่ะ เผื่อได้เจอบอส เอาไปใช้กับบอสครับ อ่ะ เอาไปก่อนแล้วกันนะ มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ครับ คือผมคิดมาสักพักแล้วว่าเราควรจะซื้ออาวุธที่อยู่ในตู้บ้างไง เพราะว่าตอนนี้สภาพเราแม่งไม่มีอาวุธเลยใหม่ๆเลย ไหนอะไร เจ้าตัวที่ไม่ใช่ troll หรือกอบบินกล้าเหยียบเข้ามาในดินแดนข้าได้ยังไง เอ้า ก็ arena มันก็ประลองได้ไม่ใช่เหรอ
I'm just here to
ใครฉันเหรอ อ๋อ ฉันแค่จะมาฆ่าแกน่ะ เจ้าคิดว่าจะฆ่าเทพได้อย่างนั้นเหรอ ใครมันพูดแล้วคนไหนวะ แกไม่ใช่พระเจ้าวอคาน่า สามหาว แล้วเจ้าไปใครกอบบินทะเยอทะยาน ที่เพ้อพกถึงฝันนั้นยิ่งใหญ่ เดี๋ยวนั้นมันหุ่นยนต์ปะวะ ฉันคือจ่าแห่ง จี ที เอฟ โอ และการปกครองอย่างโหดเหี้ยมของแกจบลงวันนี้ กูปาข้ามยานะ แชมเปี้ยนเล็งไปที่คอ คอนี่เหรอ อ๋อ ตรงนี้คือจุดอ่อนเนาะ เดี๋ยวนะ กระทบกับติดหนึบ นี่เปลี่ยนไปติดหนึบ โว้วเต็มหน้า เต็มหน้า เอ้ย
Now that's more like it!
โอเค โอเค มันยิงตรงไหนก็ได้นี่ ตรงเนี้ย โอเค ยิงที่คอมันก็คิดที่คอหมดเลยนี่หว่า แล้วไอ้ตรงนี้มีผลปะ เดี๋ยวนะ มันผมว่านั่นไม่น่าจะมีผล โอ้โอ้ เอาไปก่อน
Time for prayers.
เฮ้ย ยิงไป อ้าวตัวนี้มาไงนี่ โอ้ ติดไฟ ติดไฟ ยิงไปก่อน อืม ได้เอาปืนนี้มาสู้กับบอส โอ้โห สภาพ <laughs> ปืนแม่งดูดีจังวะ เอาไป อ่ะ ยิง เล็งที่คอ เล็งที่คอ ตัวนี้ไม่ใช่บอสจริงๆนะครับ แม่เข้ามาถึงก็บอกกูสามหาวเลย โอ้ย โอ้โห ไฟเต็มหน้า เอฟเฟกต์มันจะสวยไปไหน คือหันด้วยร้อนแทนวะ สามหาวอะไรเหรอ หาวเดียวกูก็ง่วงแล้วเอ้ย ยิงยิง นั่นแหละ มีตัวบินบินอยู่จัดการไง เอานี่ไปก่อนแล้วกัน ฟิว ยิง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  ยิง มันเมื่อไหร่จะตายที เอ้ย วิ่ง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 เอ้ย immune แล้ว immune แล้ว เอาไงทีนี้ นี่ท่าจะไม่ดีแล้ว ยิงไม่ได้วะ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด ใช้ระเบิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋ออ๋อระเบิดนี่ ผมนึกว่าได้กดปุ่มระเบิด ยิงเลย เพี้ยว โอเค โดนหนึ่ง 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 โอเค โอ้ย จะตก จะตก ว้าวว้าว อ่าชีวิต อ๋อ ผมรู้แล้ว ให้ตัวเล็กๆมาทำไม ให้มันเล็งจริง แล้วกูมองไม่เห็นบอส ไฟมึงจะแรงเกินไปไหม กูมองไม่เห็น <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องมาตายกับตรงเนี้ยนะ เอ้า ไม่ตายด้วยนะ โอเค ปืนพกไว้กู้ชีพแล้วกัน แล้วทำไมอยู่ตัวผมมาสไลด์เองวะ ไม่เข้าใจ โอ้ย ไฟ ไฟ อืม ยิงไป ยิงไป เอ้า กูตายอีกแล้ว เปลี่ยน ปืนพก กู้ชีพหน่อย นั่นแหละ ยิงไป
Scorching smite!
สนักเกิล ยิง เออ อีกรอบนึง โอเค reload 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 เฮ้ย หายไปแล้วแผงนึง ได้เองเนี่ย เย้ปราบสำเร็จ เห็นไหมพี่น้องกอบบิน มีเหรอเทพที่ตายได้เนี่ย นั่นสิ วู้โอเค มันจบแล้วใช่ไหม
You think I've earned that nose ring yet, champion?
เธอคิดว่าฉันสมควรได้ห่วงใส่จมูกหรือยังแชมเปี้ยน จำไอเดียนั้นไว้นะ <laughs> โอ้ มีให้ผมว่ากลับบ้านด้วย หยิบเฟืองขึ้นมา เฟือง นี่เหรอ ฟันเฟืองที่เสียหาย โอเค นี่น่าจะได้นะ โอเค สำหรับความกล้าหาญของเธอในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของกอบบิน เธอสมควรได้มากกว่าห่วงใส่จมูกนะ อ่ะ เอาไป อะไรนะ
Really?
จริงเหรอ ใส่เลยไหมหรือไง
This would be a truly mighty nose ring, but
เนี่ยจะเป็น ห่วงใส่จมูกที่ทรงพลังสุดๆ แต่เออ
none of this would have been possible without you.
ทุกอย่างนี้นะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเธอนะ ฉันคิดว่าเธอควรได้รับมันมากกว่าฉัน
I think you deserve this more than me.
น่ะ ครับ อ่า มันให้เลือกอย่างเดียว เอา เอามาก็เอามา อืม เย้ สู้บอสสอง part เอ้ยสองตัวใน part เดียวเลยว่ะ นี่เล่นมันนานแค่ไหนแล้ววะเนี่ย
On behalf of Goblin Kind,
ใน นามของเผ่าพันธุ์กรอบบิน
I must thank you, champion.
ฉันขอขอบคุณคน ขอขอบคุณเธอนะ
We will forever be in your debt.
แชมเปี้ยน เราจะเป็นหนี้บุญคุณเธอตลอดไป
Now, if you'll excuse me, I must inform the G T F O leadership of our victory.
เย้ ทีนี้ถ้า เธอไม่ว่าอะไร ฉันก็ต้องแจ้ง ผู้นำกลุ่ม จี ที เอฟโอ แล้วเรื่องชัยชนะของเรา
There is much to do.
ยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะเลย เช่น side quest ยังไงล่ะ โอเค แล้วไงต่อที่นี่ เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ฝั่งนี้ด้วยวะ เรากระโดดถึงไหมเนี่ย โดดไปตายปะวะ มันไม่ทำอะไรวะ summon เหรอ น่าจะไว้ summon wyvern เฉยๆ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วป่ะ มันเหลือแค่ตรงโซนฝั่งนี้ เดี๋ยวผมสำรวจเองแล้วกันนะ ถ้าว่ามันมีอะไร <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อน เรา เราจะมาหาไอ้นี่กัน เขาเรียกอะไร quest นี่ quest นี่ หาถ้ำครับ หาถ้ำ หาถ้ำที่ว่าคืออยู่ไหนวะ ฮะ นี่ไงหาถ้ำก็ไปตรงที่มันเป็นโซนที่เรายังไม่ได้สำรวจพอดีเลย โอเค ไปแค่นี้แล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.